ตอนนี้นะคะเราก็มาออกกำลังกาย แล้วก็มาเจอพี่แบบเขาเรียกคลาสสิกมากขี่รถมาขายกาแฟแบบนี้น่ารักเราก็เลยแวะซื้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดู process อุ้ยเดี๋ยวพี่ให้ให้เขาทำได้นะคืออะไรคะพี่
งาน อันนี้คือเครื่องบดครับบดมือครับ
บดใช่ป่ะคะคือเราเอาเม็ดใส่ไปในนี้
ใส่ใส่ไป
ข้างอ๋อข้างบนอย่างนี้นะคะ
บดแล้ว Coffee Grinder ครับ
Coffee Grinder อันนี้มาจากไหนนะคะ
อันนี้ก็คือ
เม็ดกาแฟ
เม็ดกาแฟมาจากปางขอน
มาจากปางขอน
แต่ว่าคั่วคั่วที่มวกเหล็กนี่เองครับ
ว่าที่ไม่เข็มอันนี้หมุนยังไงคะตามเข็ม
หมุนตามเข็มนาฬิกา
ตามเข็มนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าว่าใช้ได้คือหมุนจนหมดใช่ไหมคะ
ก็ไม่ต้องหมดก็ได้ครับ เอาสักถึงขีดดำก็ได้ครับ จะได้พอดี
อืม
อย่าไปเกินขั้ว
ไหนลองหันมาทางนี้หน่อย
นี่นะคะ เราก็จะหมุนไป
อ่าหมุนหมุนหมุน
เมื่อกี้แอบชิมไปแล้วนิดนึงนะคะ แล้วก็พี่เขาก็เลยเออ
กาแฟกินง่าย
ให้ลองทำนะคะ
พี่เขามาจากภูเก็ต
โอ้โห พี่เขามาไกลมากแล้วก็แบบขี่รถแบบเนี้ย
ใช่ขับขายไปเรื่อย
แล้วทีนี้เราเจอเราก็เลยเอ้ยน่าสนใจก็เลยแวะอุดหนุนนะคะ แบบพี่น่ารักมากให้เราแบบลองทำนะคะ จะทำให้พี่เขาทำนะคะ
อ่าอีกนิดนึงครับ
อีกนิดนึงนะคะ
อีกสองนาที
ๆไหนให้ดูหน่อย
อีกสองนาทีก็คือ
แต่ถ้าทำเร็วทำเร็วมันก็จะไปเร็วนะครับ
สามสิบบาท สามสิบบาทคือถูกมากเอาจริงแบบแลกกับ process อะ
ใช่กาแฟอร่อย
คือจะบอกว่ากาแฟอะมันอร่อยตรง process ในความคิดนะคือแบบ พอได้เห็นแบบวิธีการทำแบบเนี้ยเรารู้สึกว่ารสชาติมันแบบเอ้ยอร่อยขึ้นอะในความคิด คือพี่เขานี่น่าจะแบบกล้ามแขนแข็งอะ เริ่มปวดปวดปวดแขนแล้วเนี่ย
โอเค น่าจะได้แล้วนะ
น่าจะได้แล้วนะคะอัน
อ่า
อ่าใส่น้ำอันนี้ให้ใส่น้ำ
นี้ ใส่น้ำ
ดูขั้นตอน
ใส่เยอะไหม
ให้น้องใส่น้ำใต้ใต้วาล์วเนี่ยครับ
การทำ
อ๋อ
ถึงใต้วาล์วระดับ
ได้ได้ค่ะได้อันนี้วาง ใส่น้ำน้ำเปล่านะคะพี่
จาก
โอเค
ใส่ครับ
เราก็จะใส่ไปวางนี้นะคะ
ระวังหกใส่ตัวแก๊ส
ไม่เป็นไรครับ
ใส่ไปใต้วาล์วนี้นะ
ครับอยู่ใต้วาล์ว เหนือวาล์วไม่ได้มันจะแบบพุ่งกระฉูด
โอเคค่ะ ใต้แน่นอน
โอเค
เรียบร้อยค่ะ
ได้แน่นอนแล้วก็ ก็ตักกาแฟใส่
ตักกาแฟ
อ่า
ตายละ คนสั้นๆอย่างฉัน
อ่าตักกาแฟนี่ช้อนครับ
ช้อนนะคะโอเค
อ่าตักกาแฟใส่
เดี๋ยวตักกาแฟ
อือฮึ
ให้พี่เขาตักไหมเดี๋ยวกาแฟหกนะ
ได้ครับตักเลยตักเลยไม่เป็นไร
อืมหอมมากหอมมาก
หอมมาก
เราก็ตักใส่ในนี้ค่ะตรงนี้เรียกว่าอะไรอะคะ
ครับ อันนี้เรียกบาสเกตครับ
บาสเกตหนูถือได้ไหมหรือว่าต้อง
บาสเกต
ได้ครับได้
วางไว้ มันมันจะไม่หกใช่ไหมคะ
ไม่หกครับไม่หกไม่ต้องกลัวหกครับหกก็ไม่เป็นไร
บาส
หกก็ก็คือใส่ให้เต็มก่อนแล้วก็ค่อยกดลงไป
หนูใส่เยอะไปไหมอะ
ไม่เยอะครับอยู่ที่ว่าเราจะชอบเข้มนะ
ขนาดนี้พอมั้ง
อันนี้นะคะ
อันนี้ก็ในอันนี้น่าจะพอ
ก่อนหน้านี้หนูกดไปแล้วอะ
ไม่เป็นไรครับ
นี่
กดพอแค่แบบ ไม่ต้องตึงมือนะครับ
อันนี้ค่ะใช้ได้ไหมคะ
โอเค ไม่ได้ครับ
ฝีมือโอ้โหใส่เลยนะคะ
ใส่เลยครับ แล้วก็เอาฝานี่ตรงนี้หมุน ให้แน่นนะครับ แล้วก็เปิดฝาหน่อย แล้วก็
ไฟฟ้า
จุดแก๊ส แก๊สก็ไฟกลางนะครับ ไฟกลางๆ อย่าให้มัน อย่าให้มัน อย่าเร่งกระบวนการให้มันแบบออกเร็วร้อนเร็ว เพราะว่า
ค่ะ
เอ่อ ระยะเวลาการสกัดควรจะแบบหน่วงเวลานิดนึง
อืม
คือถ้าแบบออกมาเร็วรสชาติก็จะไม่ ไม่ออกมาเท่าไหร่ ก็จะออกแบบรสเปรี้ยวอะไรเงี้ย
ดูเหมือนว่าแบบง่ายนะ แต่ดูแบบว่ามีขั้นตอนแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไฟอ่อนไฟกลางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อันนี้ก็คือรถพี่เขา
นี่คือรถพี่เขานะคะ
อ่า รถพี่เขา
สุดยอด
นี่ปกติจะมีบอกว่า
อะไร
อ่า การเดินทาง
อ๋อ มีมีมี map ใช่ไหมคะ
เออมี map มี
ว่าไปไหนอะไรยังไงนะคะ
map ไปที่ไหนยังไง
ใครอยากกินนะคะ ก็คือ นี่พี่จะไปไหนต่อคะเนี่ย
ก็วันนี้น่าจะอยู่ที่นี่ก่อน
จะอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็แต่ส่วนมากพี่ก็จะขี่รถไปเรื่อยๆอย่างนี้ป่ะคะ
ก็จะอยู่ที่แบบที่แบบ
มีแบบประจำไหมคะที่แบบอยู่บ่อย
ไม่มีประจำ
ไม่มีประจำคือถ้าอยากกินก็คือ
ถ้าใครเห็น
เห็นเห็นพี่เขากวักมือเรียกนะคะ คือกาแฟแบบดีจริง ๆ แล้วสามสิบบาท คือแบบถูกมากนะคะ ทุกคนเป็นแบบอเมริกาโน่แล้วก็พี่เขาบอกว่าเลยนะ ในแต่ละอุณหภูมิอ่ะ มันจะมีสาม step คือรสชาติก็จะต่างกันใช่ไหมคะ
ก็ถ้าอันนี้สามครับก็คือแนะนำให้หนึ่ง คือจะเทสามแก้วสามครั้ง
สามอ่าฮะสามแก้วก็คือตัวนี้จะได้สามสามแก้วก็คือสามช็อตนะคะ
ครับ
รสชาติก็แบบจะต่างกันในแต่ละอุณหภูมินะคะ คือถ้าใครเห็นพี่มาช่วยอุดหนุนได้เลยนะคะ คือบอกได้เลยว่ากาแฟดีจริงๆเดี๋ยวเรารอกาแฟนะ
สายออกกำลังกายกินง่ายด้วย
สายออกกำลังกายคือแบบ
บอกเลยอเมริกาโน่กินง่ายมาก
กินคาเฟอีนก่อน cardio คือแบบมันจะทำให้เราแบบมีแรงนะคะ ไม่เหนื่อยง่ายด้วยนะคะทำไมพี่ถึงมาขายกาแฟ
ก็อยู่ภูเก็ตแล้วไม่มีงานแล้วก็เลยออกจากเกาะ แล้วคราวนี้ทำยังไงจะกลับบ้านแล้วมีมีอาชีพด้วยก็เลย
อืม อ่า
ตัดสินใจขายกาแฟแบบที่ตัวเองชอบกิน
อ๋อคือส่วนตัวชอบกินกาแฟ
ใช่คือชอบกินอย่างนี้ทุกวันเลยคือตอนเช้ามาตอนเที่ยงก่อนนอนอะไรก็กินฮะอย่างนี้ทำเองทุกวันแบบนี้ก็เลยเราชอบสไตล์นี้ก็เลยอีกอย่างกาแฟที่เอามาขายก็คือกาแฟที่กินเองฮะ
อ๋อ อืมค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซื้อแบบ
เราเอาที่เราชอบเลย
ถูกลง เอาที่เราที่ที่เราชอบเลยที่เราว่าเรากินอร่อยเลย
กาแฟดี
ครับผมกาแฟดีมาเลย
กินแล้วผมรู้สึกเลยนะ
ครับ
ผมรู้สึกว่าขนาดกินอเมริกาโน่ผมรู้สึกว่ากิน
ครับเขามากาแฟแล้วถ้าเอาเอากาแฟไม่ดีมานะ
ใช่
เขารู้ครับ
แล้วคนกินกาแฟร้อน
กินแล้วรู้นะคะ
ใช่กินเรารู้ว่าไงคราวนี้เราก็เลยบอกเฮ้ยเราจะกินที่เราขายขายที่เรากิน
อันนี้เป็นคัพแรกนะคะ เดี๋ยวจะลองชิม อืม คือกาแฟอ่ะ มันไม่มีความเปรี้ยว แล้วก็มีขม แต่ในส่วนตัวคือเป็นคนไม่กินอเมริกาโน่ แต่ขมประมาณนี้คือกินได้ แล้วก็แบบรู้สึกว่ากินง่าย คือมันไม่ได้แบบ ว่าจะเข้มแบบปี๊ด แล้วก็ ไม่ก็จาง แต่มันรู้สึกว่าเออมันกลมกล่อมมากเลยอะแล้วกลิ่นคือหอมมาก
กินง่ายด้วย
กินง่ายมากจริงๆ อันนี้พูดเลยว่าแล้วสามสิบบาทอะเฮ้ยโอเคนะกับราคา อืม ในในความรู้สึกอะเหมือนได้กลิ่นอะเหมือนกาแฟมันมีกลิ่น มันมีกลิ่นจริงๆนะ คือแบบไม่ได้อวยนะแต่แบบ มันไม่มีกลิ่นอะไรสักอย่างอะ อยู่ในปากแหละแต่ว่าพูดเลยว่ากินง่ายไม่ได้ขมขนาดนั้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคนะ อันนี้ก็เป็นเมล็ดกาแฟนะคะ ที่พี่เขาให้มา เดี๋ยวจะลองดมนะ อันนี้ก็คือ process มันจะมีบอกไว้เลยว่าเป็น wash เป็น honey natural แต่ละอันเนี่ยก็จะแบบ process ในการได้เมล็ดกาแฟที่มันต่างกันนะคะ เดี๋ยวจะลองดมนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ของเขาที่เปียก อันนี้นะคะก็คือ เม็ดกาแฟมาจากปางขอน คือจากที่ดมอะ เอกลักษณ์คือกลิ่นของกาแฟอะเป็นเอกลักษณ์มาก คือดมแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนมีกลิ่นอะไรอะแต่แบบบอกไม่ถูกอะเหมือนมันมีกลิ่นบางอย่างอะเออ แต่แต่มันบอกไม่ถูกมันมีเอกลักษณ์จริงๆ คือมันเป็นกลิ่นของมันอะในในความในความรู้สึกนะ คือ ช็อตแรกเนี่ยใส่แก้วเราไปแล้ว ที่เหลือนี่ก็คืออยู่ในนี้นะคะ อุ้ยร้อน
ได้นะครับ
อันนี้ก็คือเป็นเม็ดดิบของกาแฟนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้คั่ว
ยังไม่
อันนี้
เลยนะคะ
ได้คั่ว
โรบัสต้าจากระนองเนาะ
โรบัส
โรบัสต้าจากระนอง
อันนี้ อันนี้ออร์แกนิกจริงๆ เพราะว่า
ออร์แกนิก
เชื่อเลยว่าออร์แกนิกมาก
คนที่ คนที่เขาไปคัดอันนี้
อ่า
เหมือนมันแอบคล้ายถั่วลิสงเหมือนกันเลย
คือ
เฮ้ยมือหยิบได้เลยเหรอคะ
ได้ครับได้
เอาจริงขอดมหน่อย
เพราะเดี๋ยวถ้าเจอแดดพี่ก็จะเอาไปผึ่ง
อ๋อนี่ต้องไปตากแดดต่อนะคะ
ไปผึ่ง
อันนี้ก็คือเมล็ดกาแฟที่ที่ที่อะไรวะที่อะไร
จากระนองโรบัสต้าจากระนอง
ที่ระนองระนองโรบัสต้าระนอง
กลิ่นบอกไม่ถูกอะอธิบายไม่ถูกมันคือกลิ่นแบบไหนอะ
กลิ่นเหมือนถั่ว
ยังกลิ่นเหมือนถั่ว
เออแห้งๆ
ถ้าเกิดยังไม่ได้คั่วกลิ่นมันจะไม่ค่อยออก
แบบนี้นะไม่เคยเห็นเลยอะแปลกมากปกติเคยเห็นแต่เม็ดดำๆอะแปลกอุ้ยเดี๋ยวพี่ของเขาพี่ของ
เดี๋ยวจะชื้น
ของพี่เขาเปียก
นี่คัดมาแล้ว
อันนี้คัดมาแล้วอ๋อ
ไม่มีอันนี้มาจาก เป็นเม็ดสุกทุกอย่าง
เออ
แต่คืออันนี้ต้องคัดออกอีกประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
เดี๋ยวพี่เขาจะเอาไปคัดอีกเดี๋ยวต้องเอาไปผึ่งอีก
ต้องไปผึ่งแล้วก็ไปคัด
ผึ่งแดด นี่เขาจะกางแมปให้แล้วเนี่ย
ไหนคะ โอ้มีแมปด้วยนะคะน่ารักมากคนอินดี้คือปกติอะพี่เขาจะมีทั้งชาแล้วก็มีกาแฟปกติชาจะเป็นชาจากที่ไหนยังไงคะพี่
ชาชาได้มาจากชามาเลยครับ
มาเลยค่ะ อ๋อน่ารักอันนี้นะคะคือเส้นทางการเดินทางพร้อมราคาและเมนูค่ะน่ารักค่ะอินดี้มากนะคะทุกคนตามไปกินได้นะคะ
อันนี้คือเส้นทาง
อ๋อ
จากภูเก็ตไปอุดรธานี
อันนี้นะคะทุกคน ตามไปได้นะคะ คือพี่เขาน่ารักมาก
มีมีมีโอเลี้ยงด้วยมีโอเลี้ยงจากมาเลด้วยอร่อยไม่เปรี้ยว
มีโอเลี้ยงจากมาเลยอุ้ยจริงเหรอคะ
ใช่กลมกล่อม
วันนี้มีแค่นี้ให้หนูชิมใช่ไหมคะ หรือว่ามีมากกว่านี้หรือเปล่า
ใช่ แค่นี้ครับผม
แล้วถ้าสมมติว่าหนูอยากกินลาเต้อย่างเงี้ย ต้อง สั่งได้เลยไหมตัวเนี้ยหรือว่า
ก็สั่งได้เลยแต่ว่าลาเต้เอ่อเครื่องตีนม
พี่เขาลืม
เอ่อหาย
หาย โอเค
ลืมลืม
กินไหม ถ้าพี่มา
ได้กิน
คือจะได้กินหมดนี่เลยใช่ไหมลาเต้มอคค่าชาไทยชาเขียวนี่ได้กินใช่ไหม
จะได้กินหมดนี้เออจะได้กินใช่จะได้กินหมดนี้
โอเคแต่เออหนูอยากลองชิมอย่างอื่นเนี่ยแต่วันนี้ได้กินกาแฟดำนะคะ ส่วนชาก็คือหมดใช่ไหมคะ
หมดครับชาชามาเลยหมดเลยครับ
วันนี้อดชานะคะ คือสำหรับคนที่ไม่กินกาแฟคือมีอย่างอื่น หรือคนที่แบบไม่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 ได้กินแบบอเมริกาโน่ก็คือมีลาเต้มีคาปูชิโน่แต่วันนี้คือของพี่เขาลืมนะคะ เป็นที่ตีนมมันลืมแต่มาอุดหนุนได้นะคะ คือดีกาแฟเปรี้ยวใช่ไหมคะ มันเกิดจาก กาแฟ
เมล็ด
เมล็ดกาแฟ
มันคล้ากัน
มันคละกันนะคะ ทุกคนตอนแรกคิดว่าเอ้ยเขาแบบทำไม่ทำทำไม่ดีหรือเปล่าหรือแบบเป็นบางพันธุ์หรือเปล่าแต่คือ
เมล็ดอ่อน
คือเขาคละกันมาเป็นแบบเม็ดแดงเม็ดเขียวอะไรที่พี่เขาบอก
ในในในกรณีที่เปรี้ยวมากนะเป็นน่าจะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าจะเปรี้ยวเปรี้ยวปานกลางเปรี้ยวน้อยก็คือเกิดจากการคั่วคั่วอ่อน
อ๋ออ๋อโอเคนะคะ
ข้าวโพดอ่อน
ตามนั้นค่ะทุกคนความรู้มากวันนี้คือได้ความรู้ได้กินกาแฟแล้วยังได้ความรู้นะคะ
กาแฟ
อันนี้นะคะพี่เขาก็ให้เรามาชิมเพิ่มเป็นแบบกาแฟอุณหภูมิต่างกัน
แล้วมีเคยดูหนังเรื่อง Godfather ใช่คือ Godfather มันเป็น
คืออันนี้เย็นแล้วเป็นแบบเย็นแล้วนะคือให้มาชิมนะคะเดี๋ยวแพลจะชิม
มันมามามาเฟียอิตาเลียนใช่ไหม มันก็จะมีมี เอาการทำพาสต้าเข้าไปในฉากด้วย ทำยอกที่
กาแฟจะมีแบบความขมขึ้นในความรู้สึกนะ
ในบทสนทนาก็คือ
ขมขึ้น
คือทำมึงทำพาสต้าไปด้วยมึงบทสนทนาไปด้วย
เยอะอะรู้สึกขมขึ้นนะ แล้วก็รู้สึกมันมีความแบบมีตะกอนของกาแฟ
มึงก็จะได้มีการกิน
มีความสากๆ เหมือนรู้สึกมันมีผง
ดูหลายรอบ
ของเมล็ดกาแฟอยู่ในนี้ แต่ไม่เยอะนะคะ แต่รู้สึกขมขึ้น เข้มขึ้น
ไป
รู้สึกตอนนี้ก็คือขมติดลิ้น
ลงทะเบียน
ขนาดหยุดกินไปสักพักจิบบ้างอะไรบ้างพักบ้างก็คือแบบรู้สึกว่ากลิ่นกาแฟมันยังอยู่ในปาก
ใกล้
แล้วก็
มันเป็นโครงการ
รู้สึกว่ามันยังขม มันขมอยู่ทั่วทั้งปากอะคือแบบกินกาแฟยังอยู่ทั่วทั้งปากเลยนะคะ แต่เชื่อเลยว่าอุณหภูมิต่างกันนี่กาแฟรสชาติต่างกันด้วยจริงๆเพิ่งเพิ่งรู้นะที่เอาจริงขมขึ้นนะคะ
แต่ละคนก็มีแต่ง อ๋อครับ
เดี๋ยวให้พี่ฝากร้านนะคะ ได้เลยค่ะ
ชื่อร้าน Away Coffee ครับ
ค่ะ ปิดคลิปให้หนูด้วย ตามไปกินได้ที่ไหนบอกเลยค่ะ
ตามไปกินเอ่อ
ก็แล้วแต่อารมณ์พี่เขานะคะพี่เขาจะเจอที่ไหนก็กวักมือเรียกนะคะ
แล้ว <laughs> เส้นทางมิตรภาพนี่แหละครับเส้นทางมิตรภาพ
โอเคค่ะปิด
กดไลค์กดแชร์ให้
ให้หนูด้วยนะคะ subscribe ให้หนูด้วย
ให้หนูด้วย Subscribe ให้น้องเขาด้วยนะครับ
โอเคค่ะ